สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกๆคนนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับ ช่องช่างปั๊มออนทัวร์นะฮะ วันนี้เราก็จะมาดูหรือว่าจะมาพูดถึงบรรยากาศ ของเมืองกาญนะครับ วันนี้เราไปเที่ยวกับทีมงานสนามชัยค้าเหล็กจังหวัดชลบุรีนะครับ นี่ก็การเดินทางเราก็ ไปด้วยรถส่วนตัวนะครับ ผมก็มีรถตู้เพื่อนศิษย์นะครับ แล้วก็มี รถครอบครัวหลายๆคันนะครับ รถเสบียง รถกระบะ ก็สี่ประตู รถเสียตุ้ยนะครับ ก็รถ วันนี้ก็เป็นการ กำลังจะเติมน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันเจ็ตสกีนะครับ โดยเสียโจนะครับผม เสียโจกำกับการให้น้องบีม <coughs> เป็นคนเติมเองเลยนะครับ เป็นคนเติมเองเลย ว่าบีมอยากได้เต็มถังบีมจัดเลยครับ ตอนนี้ก็มาเป็นเด็กปั๊มหนึ่งวันนะครับสำหรับเสี่ยบีมในวันนี้นะครับ นี่ก็ควบคุมโดยไอ้หนุ่มน้อยหมวกแดงครับ วันนี้ก็เสียตุ้ยนะครับ ผม ทักทายด้วยนะครับทักทายเสียตุ้ยด้วย
โอ้ยแซงรถกับแซงบ่เพื่อกันเลยวะ
นะ
แซงรถแซงบ่เพื่อกันเลย ข้างหลังแล้วมันช่วยอ่ะ แซงบ่วิดอ่ะ
บ่มีวอเว้ย
เออมันมีว่าใครอยู่
มีวอ หลุดวอบอกกันเนาะสี่คันหมด พวกเกินแซงเบิดตอนมา
นี่ก็ <coughs> เป็นบรรยากาศตอนถึงแล้วนะครับ วันนี้ก็มีเสียกึมครับเสียกึมได้อะไรกินนะครับตอนนี้ มีชานมครับ ชานม2แก้วนะครับ เสียกึมกินผิดสีหรือเปล่าครับผม เสียกึมนะ ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆครับช่วงนี้แล้วก็เราก็ถึง ทางหมายแล้วครับ วันนี้ทางเข้านะครับ วันนี้ทางเข้าเราก็จะจอดรอตรงนี้พบบรรยากาศสดๆกันเลยนะฮะช่วงนี้ครับผม
ก็สวัสดีครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ นี่ก็ ใกล้จะถึงแล้วครับที่พัก อยู่หน้าโรงพยาบาลท่ากระดาน นี่ครับขบวนรถเราก็ประมาณ1 2 3 4 5 คันนะครับ ไปเลยครับ ก็ไปต่อที่ แพกันเลยนะครับเดี๋ยวไปเรื่อยครับตอนนี้ ไปเรื่อยๆเราจะ
อุ้ยเธอเอากี่แซงจังหวะแซงไล่ไปเลยนะ นี่ก็กำลัง ตามกันเป็นขบวนนะครับวันนี้เรา ถ่ายมุมสวยๆครับ เข้าป่ามาเราจะมาลงแพที่แพ ยังเกาะ
ไกลบ้าน
แพไกลบ้าน
ใช่
ไกลบ้านไกลหรือไกล
ไกลบ้าน
แพไกลบ้านครับวันนี้เรามาไกลนะครับเราก็ต้องนั่งมาที่แพไกลบ้านนะครับทริปเราก็จะประมาณนี้นะครับ มีฝุ่นมีอะไรบ้างฝนตกเมื่อคืน นะพี่น้องนะ ตกแล้วก็ เป็นทางโค้งนะแล้วก็ยัง ใช้ความเร็ว ไม่ได้เพราะว่ารถลากเรือขับเร็วเหลือเกินครับ ไม่มีจังหวะแซงเลยครับตอนนี้ โอ้โหมาจะแซง ประมาณนี้ ก็สวัสดีทักทาย FC ทางเมืองกาญด้วยครับผมพี่น้องทางเมืองกาญด้วย นานๆมาทีนึงครับปีนึงปีละครั้ง ก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ไม่ใช่เจ้าถิ่นนะครับแต่ว่ามาเยี่ยมมายามพี่น้องฝั่งนี้บ้างครับ กาญจนบุรี กับการล่องแพครั้งนี้นะครับ3 วัน 2 คืนด้วยกัน นะ มากับพี่น้องทีมงานสนามชัยค้าเหล็ก ก็หรือว่ารวมช่างโรงเหล็กของเรานะครับกลุ่ม เล็กๆมีแต่มิตรภาพนะครับผม เพราะว่าพวกกันสำคัญเสมอนะฮะที่ชลบุรี เข้าโค้งครับ ไป ไป ตรงไป ทริปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับทริปนี้ก็มาพักผ่อน ทำงานกันเหนื่อยๆแล้วนะครับ ก็ เถ้าแก่พามาเลี้ยงนะครับ พามาเที่ยวพาน้องมาพักผ่อน คงจะไม่มีจังหวะแซงหรอกครับเพราะมันเป็นทางสองเลน ปกคลุมด้วยต้นไม้ ไหลกันตามกันไปเรื่อยๆก่อนนะครับช่วงนี้ เพื่อความปลอดภัย นี่เราก็ใกล้จะถึง ท่าแพแล้วนะครับใกล้จะถึงท่าแพแล้ว หนทางก็จะประมาณนี้นะครับเมืองกาญ ก็ทางลงเขื่อนนะ เขื่อน ทางไปไร่ไปสวน พี่น้องเกษตรกรแถวนี้ก็จะปลูก มันสำปะหลังกับข้าวโพดนะครับมันสำปะหลังกับข้าวโพด ก็มีรถบรรทุก โอ้ เหตุผมขาแถวเลย ก็บรรทุกไม้ เป็นไม้ไผ่นะครับเป็นไม้ไผ่อันนี้ไม้ไผ่เยอะครับป่าไผ่เยอะ ทั้งเกิดเองและปลูก เกิดเองและปลูกปลูกอะไรก็น่าจะสวยนะแถวนี้ดินก็ค่อนข้างจะดีนะครับ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับท่าแพของเรา แพไกลบ้านนะครับแพไกลบ้าน นี้ ต้องรอรถพ่วงเลี้ยวครับ ดูซิว่ารถพ่วงจะ หาที่จอดก่อนนะครับช่วงนี้ ต้องเลี้ยวขวา ขอเรือลบหนี
น้องหนึ่งนั่นที
เอานั่นไปลงป่ะ แล้วก็ถึงท่าแพแล้วครับอันนี้มันแพเก็บตะวันมันต้องจอดหม่องแพไผ่แพมันบ่
นู่นไปเราอยู่ข้างล่าง